ซองนี้สั่งขึ้นมาเพื่อทันผู้สม้มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเลเด้อจำสวัสดีทันผู้สม้มในปัจจุบันนี้สถานาการณ์โลกของเฮามีการแปรปรวนสนั่นจงเสพข่าวโดยความมีสติระมัดระวังโดยเฉพาะเป็นข่าวที่เสกสั้นปันแตงขึ้นมากอมีเสียเดียวกันสนั่น การให้ทันผู้สมโปรดพิจารณาในเดอ้อเข้าใจดีที่สุดว่าผู้คนทัวทุกมุมโลกให้ความสนใจเกี่ยวกับสงครามที่กําลังเกิดขึ้นอยู่ที่บางประเทศในปัจจุบันนี้แต่ว่าข้าพเจ้าเองก็จะบ่เลิกละในการความพยายามที่จะนําเสนอข่าวให้ทันผู้สมนะครับคู้ไปพร้อมกันสำนวนนี้ข้าพเระเาาองก็มีข่าวที่ให้ทานผู้สมในครับคู่กันอย่างนี้โมม,มเกี่ยวกับข่าวเส้นทางรถไฟเหล่าจีนน่แหละ ต่ว่ามาเที่ยวนี้ก็คือมีการที่ขอความยุงยากโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนก็ได้เปิดเผยเฮฮูวาดวงนำท่าพบควมยุงยากที่สินทางรถไฟเหล้าจีนผ่านสินทางรถไฟเหล้าจีนเริ่มเต่โบตินหานครดวงวิงจัน,นทร์ซึ่งมีความยาวทั้งหมดแมนซีหอยเก่ากิโลเมตรเฉพาะแล้วทางรถไฟผ่านแควงดวงนำท่า มีความยาวทั้งหมดแมน16 9กิโลเมตรมี2ส,สถานีคือสถานีโบเตนและสถานีนาเตยภายังเส้นทางรถไฟได้เปิดต้ำใสอย่างเป็นทางการเจ้าหน้าที่กองบัญชาก,การปกครอแคงแขวงนวลนัท่าว่าร่วมวสพก็คือกำลังตำรวจรถไฟที่ดได้พบในปัจจุบันนี้และมีหลายสายเหตุที่พบควมหยุดยาก ดยทานพันธุ์ทูบุญหักเยอมรีหัวหน้าของการกรมประชาการคณะกองซีนาส่วยเวียดขันแข้งดวงน้ำท่ากาวานักจากสินทางรถไฟเหล่าจีนสางสำเร็จได้เปิดนำใส่ย,ย่างเป็นทางการจนมาถึงปัจจุบันแข้งดวงน้ำท่าแมนยังมีคววมหยงหยาตอกับการแก้ไขสภาพประชาชนที่ถือพ้นกระทบในโครงการก่อสร้างสินทางรถไฟยังมีประชาชนจำนวนหนึ่งสางกระแสปันป่วน หยัห้องข้าวซุดเซยนำพาระชาุนขัดข้านบ่ยอมใหญ่ไปยูบันจัดสรรที่ทางบริษัทใดก่อสร้างไว้ปัญหาการเขาร่วงเขสงวนทางรถไฟขคงประสาชนเรียบตามแล้วเส้นทางรถไฟเพื่อไปสวนไปเขตทําการผลิตต่างๆและสัตว์เตียงขคงงระชาชนยังมีกรณีต่างๆเกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่แม่นเกิดขึ้นอยู่ห่างไกลจากสถานีอยู่สถานีรถไฟโบตินละหน้าเตย บทประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่กับพนักงานบริษัททางรถไฟเหล่าจีนยังพบความยงยากเนื่องจากพนักงานบริษัทยังบ่ท่านเห็นบทบาทความสําคัญของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดเนื่องจากพนักงานบริษัทยังบ่ท่านเห็นบทบาทความสาคัญของเจ้าหน้าที่ยังห่างเหินการพัวพันการห่วมมือได้มีลักษณะเมื่อเชยต่อการเสนอต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟนอกกนี้ การตอบสนองของการเฮ็ดเบียกในบอนพักเศร้าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟอยู่สถานีรถไฟยังบ่ท่านเพียงพ่อก,กับสภาพตัวจริงในระยะที่ธิพานมาทางบริษัทได้ประสมรวมกับผักส่วนที่เกี่ยวของของฝ่ายล่าในโกดได้ต๊ลงหมอบพ้อพักให้เจ้าหน้าที่แต่ในตัวจริงทางพนักง,งานบริษัทที่รับพิศพอุสถานีรถไฟหมอบห้องพักให้เพียงบางห้องเฮ็ดไหบอนพักเศร้าของเจ้าหน้าที่บ่เพียงพ่อ นอกจากนั้นยูทีสถานีรถไฟทั้งสองแห่งยังบุนมีโต๊ะตังอุปกรณ์เทคนิคต่างๆในการหับใส่แก่ไขเวียกงานวิซาฉพาะบมีเตียงนอนบอน์ดขัวกินพานาหับใส่และอื่นๆแมนบบเพียงพอการเคลื่อนไหวแก่ไขเวียกงานวิซาเฉพาะต่างๆในการแก้ไขซีเวิตการเป็นอยู่ของพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ยูสถานีรถไฟ แม้ยังบืท่านสามารถตอบสนองได้ตามความเพียรของต้องการของสภาพตัวจริงหยอดมีความหยงยาทั้งด้านงบประมาณพนักงานตำรวจรถไฟส่วนใหญ่ยังบืท่านเข้าใจดีต่อพราะราบทบาทหนาทีและขอบเขตสิทธิของตนเหตุให้พนักงานจำนวนหนึ่งยังยังเรตต่อการปฏิบัติหนาเวียกที่ตนหับพิศนอกจากนั้นแล้วพันโทบุญหักเย่อม,มาลีกาวต่มวา เพื่อเห็นหายเวียงงานป้องกันทางรถไฟเหล่าจีนยูเขวนุนท่ามีความสะดวกและหาประกันได้ถึงความปลอดภัยเป็นอย่างดีจึงเสนอให้ทางกรมตำรวจรถไฟเปลี่ยนใจกลางประสานงานกับบริษัทที่เกี่ยวข้องและพนักงานของบริษัทที่ประจำอยู่แต่ละสถานีให้เพิ่มทวีการหัวมือประสานงานและอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนไหวปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจรถไฟให้ร้ายขืนกลัวเกา่าแต่ถ้าเป็นไปได้ เสนอให้ทางบริษัทช่วยตอบสนองทางด้านอุปกรณ์เทคนิคต่างๆเพื่อหับใส่ให้แก่เวียงงานป้องกันความสงบในที่สําคัญอยากให้กรมตํารวจท่างรถไฟเปิดการฝึกอบรมให้เจ้าหน้าที่ตารวจรถไฟอยู่แขวงนงนาท่าเพื่อเหตุให้พนักงานที่ปฏิบัติตัวจริงมีความผูกความสมมารถในการปฏิบัติหน้าที่ดังก้าวให้ดีขึ้นกว่าเก่าข้อกับใจเข้าจากควมสงบ เจ้าหน้าที่ทานผู้สม้มที่ว่าทั้งเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเมนยูสองสถานีคือสถานีบเตินและก็สถานีนาเตยแขวงรถนำท่าเมนเพื่อนโกได้ออกมาแถลงให้หู่ว่าในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับภาราบทบาทโดยเฉพาะเมนพนักงานหนไฟยังบบท่านเข้าใจพาราบตบาทของทั้งเจ้าหน้าที่ได้ดีเท่าที่ควรได้นอกจากนั้นเกี่ยวกับอุปกรณ์หับใส่เบียกงานต่างๆ ในการหัใจให้เจ้าหน้าที่ก็ยังมีจำนวนจำกัดสถาน,นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเพนกลยมีการเสนอให้ทางรถไฟมีการแก้ไขให้ความหัวมือขึ้นตติมเพราะว่าทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสถานีรถไฟในเมนว่ามีบทบาทที่สำคัญในการประกอบส่วนสร้างให้ตามแนวทางรถไฟลาวจีนหรือว่าตามจุดสถานี มีความสงบสุขมีความสงบแต่นอกจากนั้นก็เหตุห้ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองคนเองก็มีภาระบทบาททุิ่นอยู่แล้วมีเพียงแต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างยังบ่ทันมีการตอบสนองในอย่างพียงพ่อพร้อมกันนั่นสถานที่พักที่เศร้าก็อยังบ่ทันเพียงพ่อแต่กาเกี่ยวกับภาระบทบาทเหตุเวียกอยู่ตามสถานีรถไฟ ก็ยังบ่ทันได้ฮู้หูเท่าที่ควรเป็นโ็ไเ้เสนอร์ายปัญหาเพื่อให้ทางบริษัทรถไฟเล่าจีนได้มีการแก้ไขปัญหาที่เพิ่นเสนอจะทถาส้มกระวังว่าการเสนอของเพิ่นคงจะเหตให้ทางบริษัททางร,ทรถไฟไล้ฮะผู้และกระวังยังยิงวาคงจะมีการแก้ไขในอย่างสะดวกสบายให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่น ในานาส่วนตัวที่ขับระเจา้าเคยได้ขี่รถไฟไปสองสามเทือกแะทันผู้สมเวลาที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ็กห้ซึกว่ามีความอบอุน่นแน่นอนนอเพราะว่าเพื่อนเป็นผู้ที่หักษาเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายหักษาระเบียบวิน,นัยต่างๆเพื่อโบไ้มีกลุ่มคนที่โบวังดีเขามาคอยสางความวุม่นวาย นอกจากน้นเพิ่นเองก็ถือว่ามีภาระบทบาทที่สําคัญที่สุดเนาะรถก็กกมีหลายอย่างเน่ถทานผู้มก็สิบอกไปละบทบาทของเจ้าหน้าที่ตํารวจนี่เข้าพาเจ้าบอาไปได้กระยานบดถือต้องชัดเจนก็่าอย่างนี้ท้าปผะ้มคงจะเข้าใจหลอย่างถึกซึ้งในภาระบทบาทของเจ้าหน้าที่ตารวจกับบริไมคคมว่าเพียงแต่ตสิ่จับคนเนาะต้องจับวัตถุที่ต้องสงสัยอ่าจย่างสีสมุิว่าเป็นยาเสพติดบอเป็น อาวุธซึกถึงสีทีว่าจะนําขึ้นทางรถไฟหากเป็นมิการกวดเป็นกวดจะนําเอาเกี่ยวกับผู้ที่ถือเอาขึ้นรถไฟที่ว่าเพี้ยนพิษันเอาไปสอบถามนี่ต่างๆประม้านานี่นะทผู้ชมอันนี้ดาบทบาทของพิ่งก็ถือว่ามีหลายอะทรานผู้ชมเราได้ใจห่างก็ต้องขโมกขอบใจนาําทันผสมไร้ที่คอยแห้เกียรติติดตามรับส้มอาครับเจ้าเองก็ วางยิงว่าสถานาการณ์โลกในปัจจุบันนี้คงจะสงบลงโดยเฉ p า o r t m a สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ขอให้ออกมาในทางที่ดีต่างฝ่ายต่างนะครับพ้นประโยชน์ขอให้ทลกองพวกขาสงบสุขด้ิยท่านทางชุมสบายดีขอบใจที่ท่านติดตามฮับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel